ฮัลโหล 안녕하세요 ทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับไอกันอีกแล้วนะคะ ทุกคนกับ map Fisch นะคะทุกคนเนาะวันนี้ไอได้ข่าวว่าเกาะแห่งนี้นะคะ ทุกคนมีคันเบ็ดฟรีอันหนึ่งที่แบบว่าสามารถรับน้ำหนักปลาได้แบบ oh my god มากถึง หนึ่งพัน กิโลเลยนะคะ ทุกคนเนาะก็ไอไปเห็นแวบๆมานะคะ ทุกคนจริงๆไม่ได้แวบๆหรอกก็ไป search อินเทอร์เน็ตมาอีกรอบนึงเนาะเออได้ไปเห็นแวบๆมาเนื่องจากว่าเรานั้นได้สำรวจเกาะนะคะ ทุกคนมี เอ็น พี ซี อยู่หลังเกาะนี้ด้วย ใช่ซึ่งเกาะด้านในนะคะ ทุกคนไอเพิ่งเดินเข้าไปเหมือนแบบว่าหลงเข้าไปอะค่ะทุกคนเนาะแล้วก็เออมันด้านในมันจะเป็นภูเขาไฟตรงนู้นนะคะ ทุกคนเนาะอะไรค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปทำภารกิจในการหาเบ็ดตกปลาแม็กมากันเลยดีกว่าค่ะทุกคน let's go เหมือนว่าเราต้องเดินไปด้านหลังนะสวัสดีค่ะคุณลุง
อ๋อสวัสดีจ้าสาวน้อยจะไปไหนนะ
เออพอดีว่าจะไปหาเบ็ดตกปลาแม็กมาค่ะลุงได้ข่าวว่าเบ็ดตกปลานี้มันรับน้ำหนักได้เยอะมากเลยนะคะ
โอ้ยจริงเหรอจริงเหรอถ้าได้แล้วก็เอามาอวดฉันหน่อยนะฉันอยากเห็นมากๆเลยแหละ
ได้ค่ะโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปหาเบ็ดตกปลากันเลยดีกว่าเบ็ดตกปลานี้นะคะทุกคนมันจะอยู่ที่อ่าวเอ่อโรริสนะคะทุกคนเนาะเออโอเคแหละเดี๋ยวเราไปหาเบ็ดตกปลานั้นกันเลยดีกว่าตอนนั้นเหมือนเราเอ่อเหมือนเดินหลงๆมาตรงนี้ทุกคนใช่ปะแบบนี้นะมันจะมีภูเขาไฟอยู่แล้วมันจะเป็นถ้ำเข้าไปเพราะว่าเราไม่ได้เข้าไปนะคะทุกคนเพราะว่าเราเห็นว่าเอ้ยมันเป็นสถานที่แปลกใหม่ก็เลยยังไม่เข้าไปเอ้ยเอ้ยติดติดอ่าตรงนี้ค่ะทุกคนนี่เห็นไหมภูเขาไฟโอ้ยร้อนเผาร้อนเผาโอ้ยน่าไม่ถ้าเป็นอย่างนี้จะขอลองตกปลาในนี้สักตัวหนึ่งดูซิว่ามันจะได้หรือเปล่าโอ้ยร้อนมากค่ะทุกคนโอ้ยน่าไม่น่าไม่โอเคไหนลองดูสิเออนี่ตกไปเลยเบ็ดมันถึงไหมอ่ะเบ็ดมันไม่ถึงทุกคนอืมมันเหมือนว่ามันจะไม่ใช่แบบเบ็ดตกปลาที่แบบเหมาะกับการตกปลาที่นี่อ่ะมันต้องเป็นแบบเบ็ดตกปลาแมกมาเท่านั้นนะทุกคนมันถึงจะตกได้โอ้ยน่ากลัวน่ากลัวกลัวแมกมาหินตกลงมาเมื่อกี้ลาวากระเด็นโดนฉันปะเนี่ยเหมือนว่ามันจะมีทางแถวๆนี้อ่าตรงนี้ค่ะทุกคนโอ้ยเสียงดังจังเลยเสียงแมกมาแบบประทุดังมากแล้วก็เดินออกไปด้านหลังตรงนี้อ่านี่ค่ะทุกคนนี่แล้วเราก็จะทะลุออกมาอีกฝั่งหนึ่งของเกาะนะคะแล้วก็จะเจอกับนี่ เอ็น พี ซี ตัวนี้โอ้ยออกสวัสดีเจ้าออก
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
พูดอะไรอ่ะเออฮัลโหล
อยากที่จะช่วยอะไรอ่ะ
เออฉันอยากจะได้เบ็ดตกปลาอันใหม่อ่ะ
ชื่อออกนะเดี๋ยวชื่ออะไรอ่ะ
เออจะชื่อแยกี้นะ
โอ้แยกี้งั้นเหรอใช่แล้วเธออยากได้เบ็ดตกปลาอันใหม่หรือเปล่าอ่ะ
ฉันอยากได้สิอยากได้มากๆเลยแหละ
เอาล่ะถ้างั้นก็ไปหาของที่ฉันต้องการมาแล้วก็เอามาแลกกับเบ็ดตกปลานะ
อยากได้อะไรอ่ะ
ฉันอยากจะได้ปลาปลากระเป้าอ่ะปลาปลากระเป้าอ่ะปลากระปลากระเป้าอ่ะรู้จักเป้าปลาเป้าปลาเป้าอ่ะ
เออปลาปลากระเป้าเออไอ้ที่มันเออกลมๆใช่ปะ
อ่าใช่แล้วใช่แล้วไปเอามาซะแล้วก็เอามาแลกกับเบ็ดตกปลานะ
โอเคโอเคเอาล่ะค่ะทุกคนเรารับ quest จากเจ้าออกตัวนี้แล้วเดี๋ยวเราไปหาเบ็ดตกปลากันเลยดีกว่าเหมือนเขาอยากได้แบบปลาปลากระเป้าอ่ะโอ้ ยโอ้ยลาวานี่ก็สู้ซ่าเหลือเกิน โอ้ยฉันต้องเดินไปหาปลาปักเป้าออกมาให้เจ้าออกเพื่อที่จะได้แบบขั้นเบ็ดตกปลาสุดแสน perfect ฉันก็จะได้ตกปลาที่แบบว่าหรูๆใหญ่ๆสักที ฉันอยู่กับเบ็ดแบบ obsidian อันนี้มานานแล้วมันรับน้ำหนักได้แค่หกร้อยกิโลกรัมเองมันแบบมันบ่ได้มันบ่ได้มันมันยังเบาไปอ่ะทุกคนเราจะตกปลาปักเป้าตรงไหนเอาตรงนี้แล้วกันนะคะทุกคนโอเคเดี๋ยวขอปิดธงก่อนนะเพราะกลัวมันแหลก
โอ้ยโอ้ยฉันได้ฉันได้ตัวใหญ่ฉันได้ตัวใหญ่
โอ้โหนี่นี่นายได้ปลากระเบนเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ฉันได้กระเบนลาหูดูสิอุ้ยอุ้ยดึงดึงดึงอืมตัวใหญ่มากดูตัวใหญ่มาก
ฉันอยากได้แบบนี้บ้างจังเลยวายโอ้โหตัวใหญ่มากเอาละฉันจะไม่ยอมแพ้ฉันขอบ้างโอเค เรามาตกปลาปักเป้ากันเลยดีกว่าค่ะทุกคนสมบูรณ์แบบไงได้ perfect ไหนขอแบบรอบแรกได้ปลาปักเป้าเลยได้เปล่าปักเป้าปลาปักเป้าเอ้ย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 มามาเร็วๆมาเร็วๆอุ้ยอุ้ยสีทองใช่ปลาปักเป้าไหมเอ้ยตัวอะไรอะทำไมตัวอะไรอะจะได้ตัวอะไรอุ้ยอุ้ยอุ้ยดีแรงดีแรงมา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 อย่านะอย่าอย่าอย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดื้อสิเด้งขึ้นมาอุ้ยได้ปลาหมึกมาแล้วค่ะทุกคนแต่ว่ามันยังไม่ใช่สิ่งที่ฉันต้องการฉันอยากได้ปลาปักเป้าเอ้ยหรือว่ามันจะเอาปลาหมึกด้วยเมื่อกี้เหมือนแบบซับมันขึ้นปลาหมึกด้วยก็ปลาปักเป้าตัวหนึ่งปลาปักเป้าขอปลาปักเป้าหน่อยจ้าโอ้ยอีกแล้วทำไมจะได้ปลาหมึกบ่อยจังตอนอัดอะไม่ตอนอัดไม่เห็นได้ตอนนี้ได้รัวมากเลิศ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 ที่สุดฉันชอบฉันชอบโอเคขึ้นมาเลยนี่รอบนี้เอ้ยนี่สมบูรณ์แบบแล้วฉันจะได้ปลาปักเป้ากี่โมงเอ้ยได้ปลาหมึกอีกแล้วทุกคนได้สามรอบแล้วโอ้ยหนทางชี้แห่งการรวยเลยนะเนี่ยอึ๊บโอเคทุกคนเราได้ปลาหมึกรัวๆเลยอ่ะหรือว่าเกาะนี้ปลามันกินเหยื่อที่เป็นปลาหมึกหรอเพราะว่าเราแบบเอาปลาหมึกติดเหยื่อโอ้ยตัวนี้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้ตรงขีดมันมีแบบเป็นเพชรเพชรด้วยโอ้ยโอ้ยเป็นประกายเป็นประกายอุ้ยตัวนี้ไม่ได้ปลาปักเป้าแต่ทำไมได้ปลาแบบดีจังเลยเห็นว่าฉันขาดแคลนเงินหรือไงก็เลยหาปลาดีๆมาให้เออโอ้ยโอ้ยมามามาเอออุ้ย <gasps> เรืองแสงโอ้ตัวนี้เรืองแสงทุกคนตัวนี้เรืองแสงเลิศเลยแล้วตอนนี้เราเรามาหาปลาปักกระเป้าเราไม่ได้มาหาปลาอื่นต้องได้ปลาปักเป้าทุกคนเดี๋ยวเราขอตกปลาปักเป้าก่อนแป๊บหนึ่งนะน่าจะได้อีกนานอ่ะเออขออนุญาตตกปักเป้าแป๊บหนึ่งนะคะ
Eventually.
ตอนนี้เราตกจนเช้าแล้วค่ะทุกคนยังเรายังไม่ได้ปลาปักเป้าเลยอุ๊ยเสียงอะไรอ่ะเหมือนมีเสียงปืนใหญ่อุ้ยเสียงอะไรแกมันเสียงเกมหรือมันเสียงชีวิตจริงฉันเริ่มแยกไม่ออกแล้วปลาปักเป้ามาสักทีเถอะเร็วๆเร็วๆจะตกมาจนเช้าแล้วปักเป้าปักเป้าปักเป้ามามามา มากลมๆน่ารักดุกดิกดุกดิกปักเป้าปักเป้าไม่ใช่ปักเป้าเมื่อไหร่จะได้ปักเป้าพออยากได้ปักเป้าเราไม่มาพอไม่อยากได้นะมาบ่อยเหลือเกินนะเริ่มมีการขิงปลาข้างๆฉันเกิดขึ้นพวกแกจะมาขิงปลาอะไรตรงนี้น่ะเป็นไง
ฉันได้ตัวใหญ่หรือเปล่าสาวน้อย
โอ้ยใหญ่มากเลยค่ะ
แต่ของฉันใหญ่กว่านะ
โอ้ยอะไรอ่ะ
ฉันได้คาแค่ด้วยล่ะเห็นหรือเปล่า <laughs> พวกแกแค่ปลาฉลามน่ะ
ไม่จะมาอวดอะไรกันตรงนี้อ่ะฉันอวดมั่งอ่ะเรืองแสงวิบวับวับวิบวับฉันฉันอวดมั่งฉันอวดมั่งเราลองเปลี่ยนเบ็ดดูดีกว่าค่ะทุกคนตอนนี้เราไม่ได้ปลาปักเป้าเลยอ่ะรู้สึกมันได้ยากเหลือเกินอ่ะลองเบ็ดโชคดีแล้วกันเผื่อมันจะตกปลาเป้าได้ขอปลาปักเป้าปลาปักเป้าเบ็ดโชคดีเบ็ดโชคดีจงได้ปักเป้าจงได้ปักเป้าลิ้นพันไปหมดแล้ว ปลาปักกระเป้าปลาปักกระเป้ามาสักทีเถอะตอน ที่แบบ ไม่ได้อยากได้อะมาตั้งสี่ห้าตัวตอนอยากได้ไม่มาสักตัวไม่แทบจะไม่โผล่หน้าเลย ปักเป้าไหมโอ้ไม่เห็นได้ปลาปักเป้าเลยปักเป้าปักเป้าสักตัวให้เราเถอะค่ะ ฉันขอร้องขอปักเป้า
โอ้ยปลาการ์ตูน
อยากได้ปลาปักเป้าอ่ะ ปักเป้าก็ไม่มีเลยอ่ะตอนอยากได้แต่ไม่มีแต่ตอนไม่อยากได้ดันมาซะงั้นอ่ะฉันว่าฉันควรเปลี่ยนที่ตกแล้วแหละตรงนี้มัน มันไม่ได้ปลาปักเป้าอ่ะทุกคนเพราะว่าเราตกมานานแล้วเราไม่ได้ปักเป้าเลยโอ้ยโอ้ยจะจมน้ำจะจมน้ำโอเคเอาละฉันจะตกตรงนี้แล้วฉันหวังว่าฉันจะได้ปลาปักเป้าตรงนี้นี่ มาปลาปักเป้าปักเป้าที่ฉันรอคอยปลาปักเป้าปลา secret แหมที่แบบฉันอยากได้ปลาแบบแพงๆเอาไปขายเอาตังค์ดัน ไม่มีได้แต่ได้แต่ปลาปักเป้าพอจะได้ปลาปักเป้าก็คือแบบอยากได้ปลาปักเป้ามากตอนนี้แต่ดันออกแต่ปลาที่แบบได้ตัวแพงๆไปขายอ่ะเออกลัวแบบเราไม่มีตังค์ใช้เลยหรือไงปลาปักเป้าต้องให้บ่นก่อนไหมปักเป้ามาเดี๋ยวนี้ปักเป้าอึ๊บ ปลาดอลลี่โอ้ไปอยู่กับปลากไปอยู่กับนีโม่เลยนะปลาปักเป้ามาสักทีเถอะขอร้องปักเป้าปักเป้าจินตลาเล่นลมฮู้ชื่นชมตาลีอ้าวได้แล้ว ได้แล้ว ได้สักที ได้สักทีในที่สุดทุกคนเราได้ปลาปักเป้าแล้วโอ้ยไหนดูซิอืม เราได้ปลาแบบ secret secret มาเยอะเลยนะเอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเราเอาปลาปักเป้าไปให้เจ้าออกนั่นก่อนนะคะทุกคนแล้วเราก็เดี๋ยวเอาปลาที่เหลือมาขายน่าจะได้ตังค์เยอะอยู่นะคะทุกคนโอเคไป let's go เอาปลาปักเป้าไปให้เจ้าออกดีกว่านี่ได้ปักเป้ามาแล้วเจ้าออกฉันเอาปักเป้ามาให้แล้วมามามาออกออกนี่นี่ฉันเอามาให้อ่ะ
อ๋ออีเธอได้ปลาปลากระเป้าด้วยเหรอ
ใช่ฉันได้ปลาปักเป้าแล้วเอาไปอ่ะนี่
อ่า ขอบคุณนะน่ะอ่าฉันให้แบบเบ็ดตกปลาแมกมาเธอล่ะโอเคขอบคุณมากๆล่ะ
เราได้แล้วทุกคนไหนอ้าว Oh my god เราได้เบ็ดตกปลาแมกมาแล้วค่ะทุกคน ไหนดูสิไฟลุกโชนอุ๊ยทำน้ำหนักปลาได้ต้องพันสองว้าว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 นี่เป็นไงล่ะโคตรเท่โคตรตึงอะครับลองตกปลาที่อยู่ในนี้กันเลยดีกว่าค่ะทุกคนอยากรู้ว่ามันจะได้ปลาอะไรบ้างนี่อุ๊ยไม่เอาอยากได้แบบสมบูรณ์แบบนี้สมบูรณ์แบบ perfect ขอพร้อมตกนี่อ่า คราวนี้นะคะทุกคนเบ็ดตกปลาเราก็จะไม่ละลายไปกับลาวาแล้วเพราะว่าเรามีคันเบ็ดแมกมาเอ้ย เฮ้ยอะไรอะเอ้ยมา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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าดิ้นแรงอย่าดิ้นแรงอุ้ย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 มามาเอ้ยอุ้ยดิ้นดิ้นเก่งดิ้นเก่งอย่าดิ้นเก่งเอ้ยนี่ นี่อะไรอะปลาแมกมาอันใหม่โอ้ขออีกตัวนึงขออีกตัวนึงขอตัวใหญ่กว่านี้ได้ป่ะขอตัวใหญ่กว่านี้ได้ป่ะ อุ้ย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  question mark สีม่วง question mark สีม่วงอุ้ยอุ้ยอุ้ยมามามาตัวตัวนี้ฉันว่าตัวใหญ่แน่ตัวใหญ่แน่จริงๆปลามันก็ไม่ได้ดิ้นแรงหรอกนะทุกคนเราแค่กดไม่ถูกเองมันเป็นของฉันซะดีๆว้าย ว้าย แก ทุกคนเราได้ปลาฉมวกสีม่วงดูสิปลาฉมวกออกซิเดียมว้ายเอาล่ะทุกคนคลิปครั้งนี้เราไม่เสียเปล่าเพราะว่าเราได้ปลาอันนี้มาแล้วนี่ไง <laughs> โคตรโชคดีเลยถือว่าเป็นคลิปที่ดีมากโอเคค่ะทุกคนก็เป็นไงบ้างคะสำหรับการทำ quest หาเบ็ดตกปลาแมกมานะคะทุกคนแล้วก็เราก็ได้ปลาตัวนี้มาด้วยนะคะเป็นปลาออกซิเดียมเนาะโอเคถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ไอทำคลิปต่อๆไปนะคะทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับคลิปนี้ไอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะขอให้เพื่อนๆตกปลาให้สนุกนะคะ